อืม โอเค ก็สวัสดีด้วยนะครับ อืม โอเค วันนี้ผมก็จะมาดูกิจกรรมใหม่นะครับ ก็เข้ามาเนาะ สงครามฤดูเนาะ นี่ ศึกฤดูร้อนเนาะ ชายหาดภัตตาคาร สวนสนุก สวนสนุกเนาะ สะสมด่าน ท้าสู้ ไอเทมโคน ไอติมแท่ง น้ำแข็งใส แลกของรางวัลได้มากมาย ตัวละครที่กำหนดอยู่ในฉากต่างกัน อืม จะ drop โบนัส ก็เข้าไปดูนะ เวลาจำกัดเนาะ หนึ่งเดือนเจ็ดเนาะ เวลาตีห้าถึงสิบเอ็ดเดือนเจ็ด ถึงเวลาตีห้าเหมือนกัน ก็ประมาณแปดวันเนาะ อืม ประมาณแปดวัน เนี่ย นับถอยหลังท้าสู้เจ็ดวันกับอีกสิบเอ็ดชั่วโมงเนาะ ก็มันน่าจะประมาณแปดวันเนี่ย เจ็ดวันเนี่ยนะ อ่ะ แปดวัน เจ็ดวันเนี่ย โอเค มาดูนี่ดูกิจกรรมเนาะ อืม มันก็มันจะมีก็ระดับทั่วไประดับยากและระดับโหดเนาะ แต่ว่าต้องผ่านระดับทั่วไปก่อนนะ มันจะ มันถึงจะเปิดระดับยากกับระดับโหดเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวลองเล่นหนึ่งตาก่อนเนาะ ตรงนี้ ใช้ มันใช้เป็น เอ่อ กระป๋องหมัดเนาะ ในการ ในการเข้าต่อสู้เนาะ คือมันก็จะมี drop มีเงิน drop อยู่ประมาณ สิบเค เนาะ แล้วก็ไอติมแท่ง อืม ไอติมโคนดิ แล้วก็เหรียญ อ่า ลองดูดิ ว่ามันสุ่มให้หรือเปล่า หรือมันจะให้หมดเลย อืม
風神脚ジャスティスクラッシュ
ใช้แต่ตัวที่มัน
逃がさ
ครับ หนึ่งทีเดียวตาย อืม โซนิก ได้หมดเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันจะได้แค่ครั้งแรกหรือเปล่า อ๋อ อันนี้คือของที่มัน drop เนาะ อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง อืม สามครั้งได้
ジャスティスクラッシュ逃がさ
ดูดิ ราชา แปดพัน โอ้ ถือว่าหนักมาก ไม่ใช่หรอก เวลมันเยอะด้วยแหละ โซนิกนี่เวลตามหา อืม มันผมมั่งเพิ่งได้มาใหม่ ไม่ได้ฝึกเลยเนาะ อืม อืม
ジャスティスクラッシュ逃がさない。
โอ้โห ครับ อืม
普通のパンチ。
ไซตามะมาจนได้ อืม ได้รับรางวัลเนาะโอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็มาดูด้านล่างกัน อืม โบนัสตัวละคร โบนัสตัวละครเนาะ โบนัส drop ทัสึมากิ ฟูบุกิ อยู่ที่ชายหาดใช้ทัสึมากิหรือฟูบุกิต่อสู้ ชนะ drop พิเศษหนึ่งชิ้น อ๋อ อยู่ที่สวนสนุกใช้จักรพรรดิเด็กหรือจีนอสต่อสู้ drop พิเศษหนึ่งชิ้น ก็มันแค่หนึ่งชิ้นเนาะ อืม อยู่ที่ภัตตาคารใช้ วัดวัตซีแมนเนาะและบิงคิง อ๋อ ตอนนี้อยู่ที่ไหนนี่ ชายหาดเหรอ อืม แผนที่ปัจจุบันชายหาด ไม่มีทัตสึมากิและฟูบุกิก็ไม่มี โอเค ดูด้านล่างกัน นี่คือ ระลึกฤดูร้อน อืม ก็กติกาเนาะ ใน dungeon หลักเมื่อ drop item สามารถนำไปลุ้นรางวัลในบ่อรางวัลได้ ก็คือ เราไป สู้แล้วอะแล้วเราได้ของที่มัน drop มาเป็นเหรียญเนาะ เหรียญด้านบนเนี่ย อืม เหรียญเป็นเหรียญเนาะ แล้วก็เอามาสุ่มตรงนี้ มันจะสุ่มให้หรือเปล่า หรือว่ามันจะ อะไรยังไง ลองดูก่อนนะ สุ่มเห็นไหม เป็นการสุ่ม อ่า ได้ หีบ สุ่มตรา ยี่สิบ ครั้งอ่ะ ก็หมดแล้วเนาะ ผมนี่ต้องไปเล่นเนาะ มันถึงจะ ได้เหรียญมาเลือกใช้ในการสุ่ม รางวัลสุ่ม ถ้าสุ่ม ห้าสิบ ครั้งแล้วได้แล้ว มันก็จะได้ของ อะไรนี่ ใบรับรองเหรอ วัสดุวิจัย แล้วก็กล่องอะไรโลหะ หีบสุ่มตำรา skill ดูดิ หนึ่งร้อยอ่ะ เหมือนกัน เหมือนกัน นี่คือ แผ่นโลหิต แล้วก็ สามร้อย ก็จะไม่ อันนี้ลูกบิดทองคำเหรอ คืออะไรเนี่ย คอร์สโลหิต วัสดุจำเป็นในการตีบวกพลัง โลหิตมอน มอนคิโตเกอร์ อ๋อ เป็นตัวนี่เนาะ เป็นตัว ผึ้ง เอ้ย ไม่ใช่นี่ ยุง อืม แม่ยุงอะไร อืม ก็มาดูร้านค้ากัน ร้านลึกไปหมดแล้ว นี่คือร้านลึก ตรงกลางคือร้านค้า อ่า นี่คือร้านค้าเนาะ ก็ร้านค้าก็ ไอติมที่เราหาได้จากไอสู้เมื่อกี้เนี่ย เราก็เอามาแลกตรงนี้เนาะ แทงท็อปมาสเตอร์พิเศษ แล้วก็อันนี้คืออาชูล่าคาบุโตะ อืม ใครที่อยากจะแลกเนาะ เอาไปสุ่มหรือว่าอยากจะแลกวัสดุวิจัยหรืออะไรพวกนี้ แต่ถ้าผมจะแลกนี่ผมจะเอากล่องตากับการ์ด อี เอ็กซ์ พี อันนี้ก็น่าแลกนะ หีบนี้ อันนี้ก็ เออ อันนี้ราคาถูกกว่านะ แต่มันจำกัดอยู่แค่สิบเนาะ ถูกกว่า อืม หมัดบัตรเนี่ยถูกกว่า ในราคาไอ้นั่นอะราคาขายข้างนอกอะมันจะใช้ สองร้อยยี่สิบเนาะ สองร้อยยี่สิบเพชร แต่อันนี้มันร้อยสิบหรือมันหายาก มันก็ราคาประมาณนี้หรือเปล่า อืม ใครที่ต้องต้องการบัตรอัญเชิญเนาะ อืม โอเคมาดูตรงกลางเนาะ บัตรอัญเชิญไอเนี่ย นี่ บัตรอัญเชิญนี่ก็ร้อยสิบข้างล่างสองร้อยยี่สิบ นี่คือไอติม ไอติมโคนหรือเปล่า ไอติมแท่ง เออ ไอ้นี่คือไอติมแท่ง โอ้ ข้าง แล้วก็มีกรอบรูปฤดูร้อน โปรไฟล์เนาะ เก้าสิบห้า เอ้า อันนี้ใหม่อ่ะ คืออะไรตัวอะไรนี่ ตัวใหม่เหรอ supply อะไร รับ supply อะไร วัสดุวิจัยหนึ่งครั้งในการสถาน supply ตัวสุ่มใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ก่อน เขาว่าเป็นตัว supply อ่ะ supply อะไรอ่ะ อืม แล้วก็บันสมุดบันทึกวิจัย อ่า แล้วก็อัพ อี เอ็กซ์ พี เนาะ แล้วก็โค้ด อืม ภัตตาคารนะ อืม บิสกิ้ง ก็เป็นมีบัตรดำด้วยเนาะ บัตรดำอัญเชิญ อืม สำหรับโบลอสเนาะ ใครที่อยากได้โบลอสก็มาแลกบัตรที่นี่นะ การ์ดคืนค่านะ แล้วก็นี่กล่องแชท ตำรา skill supply อัพดาว อืม ต้องเลเวลสี่สิบสองก่อนหรือเปล่ามันจะใช้ตัวนี้ได้ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม ก็ของที่เราได้จากสามชายหาดเนาะชายหาด แล้วก็สวนสนุกแล้วก็ภัตตาคารไม่ใช่สามชายหาดดิ ชายหาดแล้วสวนสนุกแล้วก็ภัตตาคารเนาะ ถ้าเราฆ่ามอนสเตอร์ได้แล้วเรามันมันก็จะตี มันก็จะให้ของ ของมาแล้วเราก็มาแลกตรงนี้แหละอืม โอเคมาดูภารกิจด้านล่างเนาะภารกิจ ล็อกอินวันที่สองเนาะผมเพิ่งจะล็อกอินวันแรกเนาะ เออแต่ว่า ใน อะไรของเอ่อ ในเซิร์ฟอื่นอ่ะมันมันออกมันออกให้ กิจกรรมตัวนี้มันออกมาตั้งแต่สองวันสามวันที่แล้วนะอืม เซิร์ฟอื่นนะแต่ของผมนี่มันถึงจะออกมาวันนี้ มันจะออกตามตามไอ้นี่เปล่าตามคนที่เล่นไอ้นี่หรือเปล่ากิจกรรมโซนิกมันจบปุ๊บไอ้นี่ก็ออกมาเลย อืม ก็ผ่านด่าน ด่านได้ได้ยี่สิบครั้งก็ตามนี้เลยเนาะภารกิจ อืมส่วนใหญ่จะผ่านด่านภัตตาคารสวนสนุกชายหาด อืม ก็หมดแล้วแหละ ไม่มีแล้ว เออ มีแค่นี้ จบแล้ว สำหรับชายหาดสวนสนุกอะ ปุ๊บนี่คือสวนสนุก นี่คือชายหาด ชายหาด อืม ต้องผ่านด่านเนาะมันถึงจะให้ แล้วก็ภัตตาคารไม่ผ่านเนาะ จำเป็นเนาะมันต้องปลดล็อก ผ่านด่านเนาะ โอเคกิจกรรมชายหาด สวนสนุกภัตตาคารก็มีแค่นี้สำหรับร้านค้าซัมเมอร์ ถ้าใครที่อยากจะแลกของหาของหาบัตรตั๋วอัญเชิญ ราคาถูกหน่อยร้อยสิบหรือบัตรดำสองร้อยยี่สิบราคาเดิม อืมหาเพิ่มเติมคือที่นี่ ก็มาหาที่กิจกรรมร้านค้าซัมเมอร์นะแต่ เซิร์ฟของแต่ละคนนี่ผมไม่รู้ว่ามากันแล้วไหมน่าจะมากันแล้วแหละอืม ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม